สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมพามา แนะนำนะครับ ให้พบกับ กับกับกับ อ้าวอยู่ไหนล่ะเนี่ย ตัวพระเอกอ๋ออยู่นี่ มาแล้วเข้าฉากดีกว่า ก็เป็น Android นะครับ จากค่ายเกาหลีนะครับ หน้าจอก็เลอะหน่อยเนาะเช็ด จากค่ายเกาหลีนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ค่ายอะไรอะ Samsung นะครับ Galaxy A เจ็ด นะครับ เป็น A Series ตัวล่าสุดที่ กำลังจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ ก็ในงานในงาน Thailand Mobile Expo ในช่วงต้นปีนี้ก็จะได้เห็นกันนะครับ ราคาเปิดมาแล้ว ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ถือว่า ไม่ถูกไม่แพง จะว่าถูกก็ไม่ไม่เชิงนะ ผมว่าแต่ว่าก็ต้องบอกว่าสเปคคุ้มค่ากับราคาพร้อมกับ ดีไซน์สมัยใหม่ของ Samsung ที่ขอบ เป็น โลหะ แต่อันนี้ อ่าเคลือบเป็นสีขาวนะครับ ตัวเครื่องเป็นสีขาวนะครับ จริงๆตัวนี้ต้องบอกว่าไฮไลท์ของมันคือรองรับ แอล ที อี โฟร์ จี นะครับ และก็สองซิมด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเอ่อ รุ่นแรกหรือเปล่าที่รองรับ โฟร์ จี ทั้งสองซิม ปกติเนี่ยเอ่อถ้าเป็น Dual SIM ก็จะรับ สามจี ทั้งสองซิมนะครับ จริงๆตัวนี้ก็ได้นะ สามจี ทั้งสองซิม รวมถึง สี่จี ทั้งสองซิมด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้เราใส่ผมใส่ตัวที่นี่ไม่มี สี่จี แน่เลยนั่น ว่าแล้วขึ้นตัว H นะครับ จริงๆเข้าในเมืองก็จะเป็น สี่จี ของค่าย ดี แท็ก นะครับ ก็รองรับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยสเปครุ่นนี้นะครับ นอกจากรองรับ สี่จี ที่เป็นทีเด็ดแล้วนะครับ ก็ มาพร้อมกับ ซี พี ยู นะครับ Quad Core หนึ่งจุดห้า กิก นะครับ และ Quad Core หนึ่งจุดศูนย์ กิก นั่นก็คือมีสอง มี Quad Core สองตัวนะครับ ที่ทำงานร่วมกันนะครับ และหน้าจอ แน่นอนว่าสว่างสดใสแบบนี้นะครับ ก็เป็น Super AMOLED นะครับ แล้วก็ตัวขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนั่นเอง ก็เป็น Full เอช ดี นะครับ ด้วยความเป็น A Series ก็ทำให้ดีไซน์ออกมา เอ สาม เอ ห้า เอ เจ็ด ก็จะคล้ายๆกันครับ ด้วยขนาดหน้าจอที่ต่างกัน แล้วก็สเปคก็ต่างกันเช่นต่างด้วยเช่นเช่นเดียวกันนะครับ เอ่อ จะเห็นว่าดีไซน์ของ เอ เจ็ด นะครับ จริงๆ A Series แหละทุกตัว ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ข้างในตัวนี้ครับ ด้านในตัวอ่ะจะเห็นไหมครับ เป็นเป็นริ้วสีขาว สีขาวๆนะครับ ริ้วสีขาวอยู่ด้านในตามขอบเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ ขอบตัวเครื่องจนถึงด้านบนเลยนะครับ จะเป็นขอบ ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ของ Samsung นะครับ ที่สวยงาม แล้วก็ขอบเนี่ยจะเป็นขอบตัดทั้งหมดเลยนะครับ ด้านข้าง ก็ดีไซน์ในในปีนี้นะครับ ต้องบอกว่าก็น่าประทับใจนะครับสำหรับ A Series คือจับมาแล้วให้ความรู้สึกที่แตกต่างจาก Samsung ในยุคอดีตอย่างมากมายนะครับ ด้วยน้ำหนักด้วยคุณภาพและดีไซน์นะครับทำให้น่าใช้งานอีกระดับหนึ่ง แล้วก็ตัวสเปคอื่นให้แรมมาสองกิกพอไหมครับ ก็น่าจะพอ แล้วก็ตัว ROM หรือว่า Storage ข้างใน สิบหก กิกนะครับ เพิ่ม Micro เอส ดี ได้นะครับ แล้วก็แบตภายในให้มา แบตภายนอกก็ก็ไม่มีเนาะมันอยู่ภายในอยู่แล้ว แต่จริงๆตัวนี้ถอดแบตไม่ได้ ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง sample นะครับ ตัว test นะครับ จะเห็นว่ามีตัว serial ติดอยู่ด้วย แบตภายในก็ให้มา สองพันหกร้อย นะครับ ด้วยขนาดหน้าจอขนาดนี้ สองพันหกร้อย ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ ถ้าจะเยอะจริงๆก็คงต้องเป็น สามพัน อัพนะครับ ตัวนี้จริงๆต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งพอดีเอาตัวนี้มาได้ เดี๋ยวนะ เอาที่ที่ใส่ที่จิ้มซิมนะครับ เข็มจิ้มซิม โดยซิมตัวนี้จะเห็นว่าดีไซน์อ่ะมาดูไล่ดูนะครับ ตัวตรงนี้เป็นพอร์ต micro ยู เอส บี ตัวสำหรับชาร์จนะครับ และตัวนี้คือพอร์ตช่องสำหรับเสียบหูฟัง ไล่มาด้านข้างนะครับ ความบางนั่น บางอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะในสเปคมิได้บอกแต่ว่าบางกว่าตัว เอ ห้า นะครับ ดึงดึงบางกว่า เอ ห้า ประมาณ หนึ่ง มิล ก็บางได้อีก เร่งลดเสียงครับ กลับมาที่เร่งลดเสียงเนาะ ความบางก็คือก็ถือว่าบางกว่าตัว เอ ห้า นะครับ เรียกว่าอาจจะบางที่สุดในบรรดา A Series นะครับ ตัวนี้ด้านบนมีไมค์นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเรียบๆ ตรงนี้มีส่วนโค้งนะครับ อีกด้านหนึ่งคือปุ่มปิดเปิดเครื่อง ไอ้ตรงนี้แหละที่อยากจะโชว์ให้ดู แล้วเข็มจิ้มมันหายไปไหนแล้วเนี่ย โอเค เจอแล้ว จะเห็นว่ามีช่องสองช่องให้เราใช้เข็มจิ้มนะครับ เพื่อที่จะเอาถาดซิมออกมา จะถาด อ่า มีสองถาดเนาะ ตัวถาดซิม จะเห็นว่าตัวนี้ปึ๊บ มาแล้ว ซิมใส่ดีแท็กอยู่เป็นนี่ นาโนซิมนะครับ และอีกอันหนึ่งที่จะดึงออกมา นี่ใส่ micro เอส ดี ได้และใส่ซิมที่สองได้ด้วยนะครับ ใส่ซิมที่สองยังไง ใส่ซิมที่สองอย่างนี้ใช่ไหมนี่ ใส่ซิมที่สองอย่างนี้นะครับ เขาจะมีช่องอยู่อ่าก็เป็นลักษณะนี้ซิมที่สองนะครับ ก็ใส่ลงไป ใช้งานปกติ ก็จะเป็นซิมสอง ซิมหนึ่งนะครับ แล้วก็ซิมซิมสอง ตัวนี้เป็น Duos นะครับ สามารถใช้งานได้สองซิม กล้องด้านหน้า จริงๆตัว A Series เนี่ยผมอยากได้กล้องเยอะๆจังเลย กล้องด้านหน้าให้มาเอ่อห้าล้านเยอะพอไหม จริงๆมันก็เยอะแล้ว แต่อยากได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าปัจจุบันพื้นฐานของ Android โดยส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้า ล้าน ถ้า Samsung จะเปิดออกมาฉีกตลาดด้วยราคานี้พร้อมกล้องที่คุณภาพดีกว่านี้ แล้วก็ความละเอียดสูงกว่านี้ก็จะดีมากนะครับ กล้องหลังจะเห็นว่าด้านหลังนี่โอ้โหกล้องนูเลยถึงแม้ว่าตัวบางนะจะบางแต่ว่าเราก็จะเห็นตัวขนาดกล้องนะครับ มากล้องหลังเนี่ยสิบสามล้านพิกเซล ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยล่ะครับ ความสวยงามของตัวเครื่องนะครับ ตัวอีกนิดนึงก็คือฝาด้านหลังนะครับ ที่ยังเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นพลาสติกถึงแม้ว่าตัวขึ้นรูปหรือว่าตัว body ทั้งหมดจะเป็นโลหะนะครับ แต่ว่าจริงๆฝาตัวนี้อาจจะต้องคิดว่าน่าจะเป็นดีไซน์เป็นพวกใช้เป็นพวกกระจกหรือว่าอะไรที่มันดูแบบพรีเมียมกว่านี้น่าจะดีขึ้นนะครับ ผมว่าอันนี้อาจจะนิดหนึ่งที่เป็นส่วนตัวตัวที่ไม่ชอบนะปึ๊บเริ่มใหม่ Samsung ปุ่มกดฮาร์ดแวร์นะครับด้านหน้าก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยังมากับทุกค่ายนะครับ Samsung Galaxy A เจ็ด ก็ถือว่าสวยงามครับ ขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว ด้วย ห้าจุดห้า นิ้วก็ถือว่าใหญ่ไหมก็ถือว่าใหญ่นะ แต่ว่าจากมือผมเนี่ยเล็กมาก เล็กจริงๆ แต่ว่าเออยังจับใช้งานได้ ผมว่าก็ค่อนข้างดีละ อ่านี่ใส่ซิมมาแล้วนะครับ เห็นว่าอยู่ที่ซิมสอง รับ สามจี และ สี่จี ได้ทั้งสองซิมด้วยนะครับ อันนี้ ส่วนซอฟต์แวร์ด้านในนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ด้านในอันนี้ผมลงเพิ่ม ตัว Twitter Instagram Facebook นะครับ ลงเพิ่ม ส่วน Spin Spin นะครับ อันนี้คือเป็นแอปที่ติดมากับเครื่อง ซึ่งเป็นแอปที่เอาไว้ฟังเพลง ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวจริงออกมาจะมีหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ Flipboard มีอยู่แล้วสำหรับอ่านข้อมูลต่างๆนะครับ อ่านข่าวสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ Samsung ไม่ได้ใส่แอปอะไรมากมายนะครับ ก็คงหลักๆก็คงเป็น Galaxy App นะครับ ที่สามารถเข้าไปเลือกโหลดแอปใหม่ๆจาก Store ได้ คงไม่ได้ Pre-install มาเหมือนแต่ก่อนที่มี Pre-install มาเพียบเลยนะครับ ช่วงก่อนแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ก็เป็นการใช้งานปกติ ตัวเวอร์ชั่นของ Android นะครับ จะมาที่เวอร์ชัน สี่จุดสี่จุดสี่ ก็จะว่าไปจะไป ห้าจุดศูนย์ ได้ไหม ก็คงต้องรอข้อมูลที่ชัดเจนจาก Samsung อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าไปได้ก็คงอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง ก็คงต้องรอ ส่วนอื่นๆ การประหยัดพลังงาน ก็ยังมีโหมดการประหยัดพลังงานสูงสุดอยู่นะครับ เหมือนเดิม ฟังก์ชันต่างๆนะครับ มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ เอ็น เอฟ ซี และการแชร์ มี Mirroring Screen Mirroring นะครับปึ๊บ Multi Window ก็มีให้ใช้งานนะครับ Multi Window ก็จะเป็นส่วนของแอปต่างๆปึ๊บ มีอะไรใหม่ๆอีกไหม ก็น่าจะหมดแล้วสำหรับเอตัวอย่างแอปพลิเคชัน อ่าที่ว่างนะครับที่มีอยู่ ด้านใน ว่าง สิบเอ็ด กิกใช้ไปแล้ว ห้าร้อย กว่า หกร้อย ครับก็ สิบหก สิบห้า สิบ กิก นะครับก็เต็มเต็ม อ๋อมี สิบเอ็ด กิกใช้ไปแล้ว ห้าร้อย ใช่ไหม จะเบลออะไรเนี่ยปึ๊บเอ๊ะ ใช่แล้วว่างอ๋อโอเคก็รวมกันสิ ซะอย่างนั้น และ เรื่องต่อไปกล้องถ่ายรูปนะครับ ตัวกล้องถ่ายรูป ชัตเตอร์เร็วนะครับ ก็โฟกัส มีโหมดให้เลือกเพียบนะครับ เซลฟี่กล้องหลัง ตรวจจับใบหน้าอัตโนมัตินะครับใช้กล้องหลัง ติ้ง ก็ได้แล้วครับจะเห็นว่ามันมีติ้ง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 นะครับ ก็จะเห็นว่าสามารถถ่ายภาพได้ โดยที่ไม่ต้องใช้กล้องหน้าเซลฟี่ก็ได้ใช้กล้องหลังก็ได้ครับ มีเสียงเตือนใช้ Sound and Shot นะครับก็ยังมีอยู่ กีฬานะครับมีจัดการโหมดด้วยนะครับก็สามารถที่จะ จัดการ โหมด Beauty โหมด ช็อตต่อเนื่องนะครับ Panorama มีถ่ายต่อเนื่อง มี เอช ดี อาร์ สามารถเปิดโหมดต่างๆ ก่อนถ่ายหลังถ่ายด้วย Sound and Shot นะครับ โหมดกลางคืน มีดาวน์โหลดเพิ่มเติมด้วยนะครับอันนี้คือเราสามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ Sport Shot Sound and Shot Animation อ๋ออันนี้เรา ลงไปเรียบร้อยแล้วโอเคก็ที่เราเห็นนะครับ Animation Photo อันนี้ยังไม่ได้ลง เนาะ ปึ๊บ Sound Shot ไปแล้วเนาะปึ๊บ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเปิดโหลดไปแล้วนะครับ มี Animation Photo ด้วย ส่วนของกล้องหน้านะครับ ก็ขนาดกล้องห้าล้านก็คือ Wide Selfie แล้วก็ สามารถ ใช้ ปาล์มนะครับ อ่าถ่ายหน้าตัวเองได้ นะครับ ปาล์มเซลฟี่ก็อันนี้คือสามารถ preview ได้นะครับเป็นฟังก์ชันของ เอ่อ ตั้งแต่ Note สี่ ที่เปิดตัวนะครับ ก็จะมี preview ตัว ภาพนะครับ retouch ใบหน้าได้นะครับ โดยที่ยังไม่ต้องถ่ายก็ได้ ก็จะเห็นภาพ หน้าตัวเองนะครับ เป็นแบบนี้ ดวงตา หน้าเรียว หน้าใสนะครับ โอ้ ดีมากเลย ไม่ใช่ ก็จะเห็นหน้าเราก่อนถ่ายนะครับ แล้วเราก็ถ่าย ก็ได้ ปรับขนาดภาพนะครับ ได้ถึง ห้า ล้านนะครับ สี่ต่อสาม ก็จะเห็นว่าภาพ จะต่างกันนะ ห้า ล้านกับ สามจุดเจ็ด ก็แล้วแต่ปรับนะครับ อันนี้คือหน้าจอขนาดเต็มเนาะ อัตราส่วนของภาพ มีช็อตเป็นช่วงนะครับ ตั้งเวลา มีเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนก่อนถ่ายได้เลยนะครับ preview ก่อนถ่าย สัมผัสค้างไว้ นี่มีโหมด อื่นๆอีกไหม อันนี้ไม่ได้ ตึงตึงตึง Full เอช ดี วิดีโอ ถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี นะครับ ถ่ายวิดีโอได้ Full เอช ดี ที่กล้องด้านหน้าเลย อืม เยี่ยม แต่ไม่มีโหมดหน้าสวยมาให้ด้วย อันนี้เคือง แอบเคือง ตึ๊บ บันทึกภาพกลับด้านด้วยนะครับ ฟังก์ชันของการถ่ายภาพมีให้เลือก ไม่น้อยเลยทีเดียว ตึง อัตโนมัติ เราก็เล่นนั่น แนวตั้งซะตั้งนานนะ เปิดแฟลชได้นะครับ เอ่อ ปรับแต่ง อันนี้ก็สามารถปรับแต่งได้ เช่นกันกับความละเอียด ความละเอียดของภาพนะครับ ปกติก็เซตตั้ง ตั้งค่ามาให้ที่ เก้าจุดหก นะครับ หรือประมาณ สิบ ล้านนะครับ ก็เป็นขนาดเต็มจอ แต่ว่าถ้าอัตราส่วนสี่ต่อสามนะครับ เห็นว่าไม่เต็มหน้าจอนะครับ แต่ว่าถ่ายออกมาก็ ปึ้ง โฟกัสก่อนสิ ตึ้ง นี่ครับ ก็ ใช้งาน ได้เช่นเดียวกัน ถ่ายวิดีโอก็เต็ม Full เอช ดี นี่คือเป็น เมนูต่างๆนะครับของวิดีโอ มีสามารถ วัด เฉพาะจุดเป็นเมทริกหรือตรงกลางก็ได้นะครับ สามารถเพื่อถ่ายภาพได้ ตรวจสอบรูปภาพวิดีโอนะ ปรับค่า ไอ เอส โอ ได้ถึง แปดร้อย นะครับ ผมปรับระดับเสียง อ่า จะใช้เป็นอะไรก็ได้ ก็คงเป็นฟังก์ชันของการถ่ายภาพนะครับ กลับมาที่ซิมสองใช้ H บวกนะครับ ก็แสดงว่าใช้ แอล ที จี ได้แน่ๆนะครับ หนึ่ง สอง การใช้งานก็ Touch with ยู ไอ นะครับ ก็ตอนนี้ยังลื่นดี ก็คงเอาไว้ทดสอบพวกเล่นเกมอีกทีก็แล้วกันนะครับ เข้าเว็บสักนิด จริงๆชอบตัวคีย์บอร์ดของ Samsung มากเลยนะครับ ที่ตัวละเวลาเราพิมพ์เนี่ยมันจะมีตัวเลขอยู่ข้างบน แล้วก็ตัวภาษาเนี่ยภาษาไทยเนี่ยอาจจะยากนิดนึง แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยพิมพ์ง่ายเห็นว่าช่องไฟนะครับช่องเว้นวรรคนะครับ ระหว่างคีย์มันก็จะไม่ค่อยชนกัน แต่ว่าถ้าระหว่างภาษาไทยเนี่ยมันอาจจะเล็กนิดนึง เล็กไปสักนิดนึงนะครับ อันนี้แหละก็เป็นภาพรวมนะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy A เจ็ด หรือ A เจ็ด นะครับ ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ด้วยสเปคขนาดนี้นะ ก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่าอย่างหนึ่งของ Samsung ที่ทำออกมานะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม